ซุปเปอร์ นี่
<laughs> ไม่กลัวใดๆทั้งสิ้น
แอป ประมาณที่หนึ่งกับเก้าเลย
แม่แอมระวังด้วยนะ
ค่ะ ผู้สวยจัง
เฮ้ยมันมากันเพียบเลย
<laughs>
มันกินอาหารแต่มันกินไม่ได้
ไม่ใช่ทางที่เป็นคอนกรีตที่เทปูนไว้นะ อันนี้คือเป็นทางดินจริงๆเลย แต่ถามว่าก็มีต้นไม้ข้างทางนะคะ แต่ก็เดินสะดวกสบายอยู่
เดินกองหาพี่รู้สึกแล้ว เห็นยังเห็นยัง
ฮะ ปลาเพียบเลย
จับปลาได้แล้ว
เอาไหม
<laughs> แชมป์น้องคิดว่ามาให้อาหารเนี่ยน้องมาลุมเต็มเลย
ครับดูดิ
มาเร็วป้า
น้องชอปเปอร์บอกอยากไปต่ออ่ะไปต่อก็ไปต่อ เวลาเดินต้องระวังนิดนึงนะคะทุกคน <laughs>
ว้าว
ถึงแล้ว เหนื่อย
ไปใกล้ๆกับปลา สวยมาก
เหนื่อย
ที่เท้าพับ
เอา
ช้างพวกนี้อันตราย ฟ้าไง มือปลาตัวใหญ่
<laughs>
เฮ้ยมันจะมากินมือเรา มันเอามือเรา เฮ้ย